Bitcoin Power Curve เนี่ยอันนี้อัปเดตล่าสุดเลยคือวันนี้เลย สิบสอง กันยานะครับ ตรงนี้มันชี้ว่ามันจะไปแตะจุดสูงสุด ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าๆเนี่ย เดือนธันวานะครับ อันนี้ตุลาพฤศจิกาธันวาเนอะอันนี้ธันวา คือแตะปลายปีก่อนปี สองพันยี่สิบหก นะ อันนี้คือค่าสถิตินะ มันอาจจะยืดก็ได้นะ ไม่มีใครรู้ แต่ผมจะอ้างอิงอันนี้เป็นหลักก่อน เพราะเราไม่รู้จะอ้างอิงอะไร เราก็อ้างอิงสถิติ ในโค้งสุดท้ายมันจะขึ้นแรงมาก แต่ถามว่าจะขึ้นถึง สองแสน ไหม ผมก็ไม่ได้มองขนาดนั้นนะ เออ เอาจริงขึ้นสักแสนเจ็ดก็ ก็หรูแล้วนะ เออ เพราะฉะนั้นตอนที่มันขาขึ้นรอบเนี้ยสำหรับผมนะ ผมแนะนำว่า ถือออมเงินสดบางส่วน ส่วนหนึ่งเลยก็คือ เรารอตลาดหมีด้วย เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหมี และบัตทอมประมาณปี สองพันสิบเจ็ด เห็นป่ะ เนี่ยช่วงเนี้ย ปลายปี สองพันยี่สิบหก